โอเคฮะ เรากำลังรับชม The Sims สาม กับ Koonguy Channel นะครับ <laughs> จะเห็นว่าหน้าตาของแต่ละคนอาจจะเปลี่ยนไปบ้างนะฮะ อย่างเช่นลุงอังเคิลหรือคุณเอ็มนะครับ ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนให้คุณเอ็มหน้าตาดีขึ้น แล้วก็ ไม่ไม่ไม่ต้องพูดมาก ก็คือพูดง่ายคือ save หายนะฮะ เพราะว่าอ่าฮะ นั่นไงเห็นไหม มันยังบอกอ่าฮะเลยนะฮะ เพราะว่าเอาคอมไปทำใหม่ เฮ้ยลุงอังเคิลผิดคนแล้ว ลุงไอ้กายมึงไม่ต้องทำอาหาร มันเป็นหน้าที่ของลุงอังเคิลครับ เสิร์ฟอาหารเย็นเป็นสลัดฤดูใบไม้ร่วง นะ มันเป็นหน้าที่ของคนเป็นพ่อครับ โอเค อือฮึ คุณเอ็มล่ะทำไรอ่า นี่ต้องการดื่มครับ นะฮะ อ่ามาดูดีกว่าความปรารถนาของแต่ละคน นะครับของผมคือนอนบนกองเงินกองทอง นะครับ คุณเอ็มก็เป็นการเป็น นักกีฬายอดนิยมนะฮะ โอเค ส่วนอังเคิลคุงก็ อ่า อยากเป็นนักการเมืองนะครับ โอเค นะเราก็จะให้คุณเอ็มมา หาหางานกัน นะครับรู้สึกบ้านนี้เขาจะมีโน้ตบุ๊กนี่ โอเค นะครับมาครับ โอเค นี่ก็หนึ่งทุ่มกว่าแล้วนะ โอเคแต่เวลาจริงที่ผมอัดนี่ตีห้านะครับ <laughs> โอเคอ่านี่ไงเจอนักกีฬา เลยนะครับเนี่ยโอเค ไอหัวแดง อืมตอนนี้นายก็ได้เลือกอาชีพอิสระแล้วมาหางานเลย โอเคครับหัวแดงหัวแดงหางานมั่ง โอเคครับ เฮ้ยนี่สองทุ่มไปสี่ทุ่มแล้วเนี่ย วันต่อไปต้องทำงานใช่ไหมคุณเอ็ม คุณเอ็มต้องไปอ่าเตะบอลตอนเย็นเหรอ โอเคครับงั้นไม่เป็นไร แล้วอังเคิลคุงล่ะนอนแล้วนะครับ อังเคิลคุณนอนแล้ว โอเค คนครัวเหรอไม่เอาเป็นแพทย์ไม่เอาครับ นักธุรกิจ เด็กเสิร์ฟกาแฟอ๋อ โอ้โห อาชญากรไม่เอา เป็นนักธุรกิจดีกว่าครับโอเค อือฮึอังเคิลก็หลับไปแล้วนะฮะ คุณเอ็มทำไรเอ่ยดู นอนดีกว่าครับ โอเค อ่า คุณเอ็มเขาเลือกเองนะฮะว่าที่จะนอนกับอังเคิลนะครับ ตัวผมก็หิวแล้วก็นอนกันดีกว่าตื่นมาค่อยกินนะ โอเค อ่าฮะตื่นมาก็ต้องทำงานโอ้ เช้าอยู่นะ ไม่รู้จะทันได้กินข้าวไหมครับเนี่ย อ่าฮะ เราก็มาดูนิสัยของตัวละครแต่ละตัวละครดีกว่านะครับ นะก็กดเวลาเร่งไปนะฮะ คุณเอ็มก็จะวิกลจริตนะ เอ็มคุงก็วิกลจริต นักที่นักกีฬาขี้ยืมนะฮะขี้ขโมยแล้วก็โชคคนดีนะครับ อังเคิลคุงก็จะเป็นคนนักเจ้าชู้หน่อย แถมไร้มารยาทแต่เขาเป็นคนรักครอบครัวแถมนิสัยดีแล้วก็เป็นมิตรกับผู้คนทั่วไปนะครับ อ่าส่วนผมก็จะเป็นคนที่สันโดษ นะ แล้วก็ออกจะซุ่มซ่ามนะครับ แล้วก็ไม่ชอบการผูกมัด แถมอารมณ์หื่นเฉียวง่ายแล้วก็เป็นคนทะเยอทะยานนะครับ โอเค เป็นญาติกับ เอ่อคุณเอ็ดเวิร์ดของคุณคุณเอ็กคอร์ดมันเนี่ย <laughs> ไม่ใช่แล้วนะครับก็กดสุ่มนิสัยนะ โอเคมัน เนี่ย นะอีกยี่สิบวันจะเปลี่ยนเป็นผู้ใหญ่เหรอ อ่าคุณเอ็มอีกสิบแปดวัน โอเค ครับ อืม เสียงนอนแม่งอีเช้าอ่ะ นะฮะอ่าตื่นตีห้าเฮ้ยยังดียังทันกินข้าวเว้ย โหเพลงโคตรล็อกอ่ะ อ้าว เอ้า เมื่อกี้ยังมีเสียงเพลงนะครับโอเค ตื่นมาก็กิน หยิบหนึ่งจาน โอเคนะฮะ อาหารเน่าช่างมันครับ โอเค uncle ตื่นกี่โมงหกโมงครึ่ง ตื่นมาก็เสิร์ฟอาหารแล้วกัน เป็นวัฟเฟิลนะฮะ หัว uncle ที่เท่นะครับผมยอมรับเลย โอเคเฮ้ยใครตื่น ใครตื่น อ๋อผม uncle เหรอ เฮ้ย uncle นอนเต็มอิ่มแล้ว โอ้ ทำแต่อาหารแต่เช้าให้ลูกกิน นะครับไม่ต้องรอกินวัฟเฟิลรอกินวัฟเฟิล โอเค นะตู้เย็นยังเข้ากับบ้านเนี่ย โอเค uncle คุง นะครับไม่ถามครับไม่ไม่ไม่ต้องถามครับนะฮะ โอเค แม่เทนม นะครับ นะฮะ uncle ชอบกินแพนเค้กนะครับโอเค uncle ทำอาหารไวๆนะฮะ เมื่อตื่นมาความหิวอันดับแรกเลยเว้ย ไม่เป็นไรเราไปขับถ่ายก่อนแล้วกัน เออนะ เฮ้ยเป็นไรคุณเอ็ม แหม โชว์เท่ไปไหน นะครับโอเคห้องน้ำบ้านนี้มีกี่กี่หลังเอ่ย ไหนดูชั้นสองนะ ชั้นบน <laughs> ผมไม่เข้าใจนะว่าจะทำไว้ทำไมห้องใต้หลังคาเนี่ย ผมไม่เข้าใจจริงๆโอเคบ้านหลังเนี้ย ชั้นเดียวก็ดูดีแล้วนะครับ โอเค อ่าคุณเอ็มไปกินวัฟเฟิลที่ลุงอังเคิลทำให้แล้วกันนะฮะ ยังอบไม่เสร็จเหรอครับลุงอังเคิล ลุงอังเคิลเอ้ยลุง เร็วๆครับ เขาต้องไป กินข้าวกันนะครับเนี่ย คุยกับตัวเองมึงบ้าปะเนี่ยนะครับ โอเคเสร็จแล้วก็โอ้โห โอ้โห กูยอมกูยอมกินอาหารค้างคืนดีกว่า <laughs> เออนะให้คุณคุณเอ็มกินไปก็ได้ เป็น นี่ ลุงอังเคิล ลุงเอ้ยลุง ลุงไปอาบน้ำกันไป โอเคครับ เดี๋ยวผมจะให้ลุงอาบน้ำแล้วก็ไปสมัครงานในเมืองใหม่นะฮะ โอเค อาบน้ำปกติไม่ต้องฝักบัวหรอก นะครับเอ้าแล้วจะเดินขวางกันทำไม จบกันไม่เป็นเหรอ อืมนั่นแหละ <laughs> โอเค เสร็จแล้วก็ให้ uncle มากินอาหารฝีมือตัวเองนะครับ โอเค เนี่ยพอกันหมดเลยเนี่ยอาหาร อืม อืม <laughs> ไม่รู้มันจะฮึ่มฮึ่มฮึ่มทำไมนะ โอเค ชึบ คุณ uncle เป็นไงครับ อ่าไปไหนดูโทรทัศน์นี่ มีความสุขมากเลยเนี่ยชีวิต โอเค เฮ้ย ดูดูเกี่ยวกับอะไร เปลี่ยนเป็นช่อง เอ่อ นี่ ดู action ดีกว่า เอาเลย action ยังไงอะดูด้วยโอ้ หนังมารถรถทำงานมานะครับ อ่ะคุณเอ็มดูต่อได้ อ่าให้คุณเอ็มออกกำลังกายไปเป็นนักนี่ บำรุงระบบไหลเวียนนะฮะ โอเค เป็นครับลุงอังเคิล อาหารลุง มารอดูอังเคิลกินดีกว่านะฮะ ฝีมืออังเคิลกิน <laughs> ดูคุณเอ็มเต้นดิ โยกโยกโยกนะฮะโอเค อ่าเรามาดูที่ทำงานผมดีกว่าอยู่ที่ นี่โอเค นะฮะ ไม่ไกลบ้านเท่าไหร่เลยนะเนี่ยโอเค <laughs> หาไฮเนี่ย นะครับโอเคอิ่มแล้วนะฮะสำหรับลุงอังเคิล โอเคเราก็จะให้ลุงอังเคิลไปสมัครเป็นนักการเมืองนะครับ เสร็จแล้วก็จะให้ทำการสำรวจเมืองนิดหน่อยนะฮะ โอเค เรียนทักษะวาดภาพไม่เอาไม่เอา สารกลางเนี่ย สมัครเป็นนักการเมืองครับ โอเค ครับ คลิปแรกเรานี้เราก็จะทำให้ทุกคนใน ในบ้านเนี้ย ทำการเข้าที่เข้าทางกันก่อนนะฮะ โอเคลุง uncle ซูมไป อืมนั่นแหละลุง uncle uncle นะครับ เราจะให้ uncle ไปเที่ยวไหนนั่นแหละคือคำถาม ตกลงอยู่แล้วครับ นะฮะ เฮ้ยนี่อะไรเอ่ย อ่าเป็นบ้านเพื่อน เราจะให้ uncle หาแฟนดีไหม อ่าฮะไม่เอา แหม เรามีเงินเหลือหมื่นเก้านะครับจากของเดิม ไปที่ไหนดี เข้าห้องสมุดไปหาสาวดีกว่า นะครับ โอเค ลองครับ uncle เราจะต้องหาสาวเฮ้ยเดี๋ยว uncle ผมว่าซื้อของเข้าบ้านดีกว่าเชื่อผม ซื้อของชำดีกว่า นะครับ โอเค ไปเลยครับ uncle ไปเลย เนี่ยเลี้ยว ชึบ นะฮะเขาจะวิ่งไปไหนนะคนเมื่อกี้ นะครับ uncle คุยกับป้าเขาหน่อยดิ <laughs> อย่าเลยครับ uncle ซื้อ องุ่นกลับบ้านเนี่ย โอเค องุ่นแอปเปิ้ล มะเขือเทศ นะครับ ผัก โอเค สินค้าตามสูตรอาหาร ล้างรายการโอเค ดอก อืม ซื้อฮอทดอกไปหน่อยดีกว่าเนาะ โอเค โอเคแพนเค้ก โอเคครับซื้อแค่นี้แหละ ถือว่ามาใช้บริการแล้วนะ <laughs> อู้ใครไม่ดิฟไปวะ เจ๋งว่ะ นะครับ uncle คุง โอเค ระหว่างรอทุกคนนี้เราก็ไปที่สวนได้แล้วให้ uncle ทำการ หาสาวๆจีบนะฮะโอเค สาวๆเลยแหละนะครับ อ่าฮะ uncle คุง นี่นี่ มีเสียงคนด้วย เฮ้ยใคร uncle เขาร้องไห้ เขาร้องไห้อยู่ uncle ไปทักทายเขาก่อน เฮ้ย uncle โอ้โหอย่างเงี้ยมันไม่ได้ละ uncle ไม่ต้องคุยมันแล้ว นะ uncle เชื่อผม เดี๋ยวเราหาดีๆให้ uncle
Ui.
uncle ต้องมาก่อนครับ uncle เป็นพ่อ
La Puranataka, Rai Vernaka, Ropo Adama, Robo Duba.
นะครับโอเค อือฮึ คนนี้จะดูดีกว่าไหม
Mikala
<laughs> คนนี้ดูดีกว่าแน่นอนครับ uncle
Washabugo.
<laughs> อ่าแม่ใหม่ให้ นะฮะ โอเค แม่คุณเอ็มก็ฝึกบอลอยู่นะฮะเนี่ย โอเคคุณอังเคิลครับ เป็นไง อ่าเขาชื่อ เจมี่ โจลิล่ากอริล่า <laughs> นะครับ โอเค
Zaboodle doo.
แล้วกลับไปที่คุณเอ็ม ออกกำลังกายแบบไม่เสียเหงื่อมึงทำได้ไงวะ โอเค เอ๋มาคุย กูอยากสนิทกับมึงตั้งแต่เมื่อไหร่นะฮะ ส่วนผมก็ทำงานตามปกติ ทำงาน สนทนาที่ตู้กดน้ำ อืมเลียขาเจ้านายแม่ง โอเค เลียขาเจ้านายแม่งนะฮะโอเค แหน นะฮะ เราจะไปดูคุณเอ็มนะฮะ เนี่ยเปลี่ยนตัวละครใหม่ดูดีขึ้นโอ้โหไม่เอาแล้วไปดูแล้วกลับกลับกลับ uncle กลับไปดู uncle ดีกว่า นะครับ โอเค เดี๋ยวขอเวลาสักครู่นะฮะ โอเคนะฮะพอดีว่า save มันหลุดนิดหน่อยโอเคอยู่ดีๆตัวเกมก็เด้งหลุดซะงั้นนะครับ โอเค ก็ว่าอยู่ทำไมมันกระตุกกระตุกแล้วมันก็เด้งหลุดไปเลยนะฮะ โอ้เว้ยเซ็งนะครับแต่ก็ให้ uncle ไปสมัครนายกได้แล้วล่ะนะฮะ สิ่งที่ขาดไปในบ้านเราผมรู้แล้วล่ะครับคืออะไร เราไม่มีรถเป็นของตัวเองครับ มา อือฮึ เราต้องซื้อรถที่หรูที่สุดเยสเคแม่งเป็นแสน คันนี้เท่าไหร่อ่ะ เออซื้อ ไหนดูรถกัน ทำไมผมว่าคันนี้มันสวยกว่านี่อ่ะ ความเร็วสี่เหมือนกันเลย อ่านี่ความเร็วห้า เอานี้ก็ได้รถสีดำ จอดอย่างนี้จะไม่เท่นี่แหละ นี่แหละเออ นะครับโอเค ต่อเบยต่อเบย นะฮะนี่ ตั้งตั้งเป็นเจ้าของ นะ ให้ uncle เป็นเจ้าของรถคันนี้ดีกว่า นะครับเป็นเจ้าของร่วมกัน ตั้งเป็นเจ้าของร่วมกันกับ อ่า โอเคก็เป็นรถส่วนรวมนะครับโอเค นะ uncle ก็เจอคนรู้จักเหรอถกเถียงเรื่องการเมืองเนี่ย uncle ใจเย็น ใจเย็น uncle เดี๋ยวรถก็มารับแล้วนี่ uncle ใช่ไหม แปดโมงก็มารับ ไปทำงานเลยไป อ่าฮะอ๋อโอเคเพิ่งสมัครงานวันนี้นะครับ ส่วนคุณเอ็มเราก็ออกกำลังกายใหม่นะฮะ โอเคส่วนผมก็อ่ะ เรียกขาเจ้านายนะฮะ โอเค Uncle ทำอะไรอยู่ มึงไปดูทีวีที่ไหนเนี่ย ออกอ๋อนึกว่า uncle มี ฝั่งตรงข้ามมีสวนไม่ต้องคุยอย่างนี้ครับ uncle เชื่อผม สวนมีคนดูดีเยอะ uncle เชื่อผม เฮ้ยเขากำลังเล่นไล่จับมันอยู่เนี่ย uncle โอ้ uncle uncle uncle
สามสี่
โอ้โห
Mepnar.
แล้วแล้วแล้วแฟนเขาต่อยนะ uncle อย่าง อย่างน่ากลัว uncle เชื่อผม แล้วมันมาทำไมหน้าโรงเรียนกันอ๋อมาเรียนกัน นะฮะยังเด็กอยู่เลยโธ่ ยังจีบไม่ได้นะ uncle อือฮึ ในเมืองนี้มีใครสวยสุดเนี่ย นะครับอะไรดูอย่าดูเลยดูไปไม่จำเป็นหรอก uncle ดูเพื่อนดิ เออคนนี้ก็สวยดี ใครอะมอล่าเฟน เนี่ยเหรอมอลี่ อ๋ออีนี่ใครเนี่ยเป็นบอสโอ้โหแก่ตายห่าอยู่แล้ว นะครับ นี่ใครเอ่ย อุ้มลูกมา โอ้ โอ้โหรถโคตรหรูอะนะ uncle มาดูหนังดีกว่านะ เออ ไม่เอาอะนะครับ uncle กลับบ้านแล้ว โอ้โห uncle อะไรไม่ได้ตั้งใจก็กลับบ้านเนี่ย นะฮะเราจะรอดูคุณเอ็มไป ทำการไป เตะบอลกันนะฮะเพราะคุณเอ็มมีอารมณ์คุยไม่ใช่ โอเค เพลงมันไหมครับคุณเอ็ม โอเคใครอ่ะ อ๋อ uncle กลับมากินอาหารไม่ไหม้ฝีมือตัวเอง น่าสงสารว่ะ นะ โหเรียกบริการจัดงานเลี้ยง เอ่อโทร เรียกบริการ นะครับ โอเค นะครับตอนนี้เราก็ยากจนอยู่นะฮะเพราะเราซื้อรถไปแล้วคันหนึ่ง โอเค ครับเอ้าโชว์ใช้โทรศัพท์สิ โอเค เรียก เอ่อ คนทำความสะอาดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าต่อวัน โอเค ครับ แล้วก็ ถ่ายรูปเลย uncle นะครับถ่ายรูปเลย uncle เชื่อผม โอ๊ยผิดรูปเอาใหม่เอาใหม่ <laughs> เอาใหม่ uncle โทษทีเมื่อกี้ใจร้อนไปหน่อย ขอโทษเฮ้ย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 คุณเอ็มหันหน้ามานี่หน่อยสิ ชิบ แบล็กเมย์แบล็กเมย์ นี่คือภาพของคนกำลังกินข้าวนะครับ เดี๋ยวถ่ายลงเฟซกัน แชะ <laughs> ตั้งชื่อ เอ็มคุงกำลังกินข้าว งูงี้ งูงี้ เพื่ออะไรวะกู นะครับ โอเค เฮ้ยมีคนใครอ่ะนี่คือใครนั่นคือคำถาม พนักงานทำความสะอาดใช่ไหม อืม ฝ่ายนี่คืออะไรอ่ะ โอเค อังเคิลโอเค ทำการ นี่คืออะไรเอ่ยไฟล์นี่คือ อย่าเลยอย่าอย่าเสี่ยงฝั่งอังเคิล เอาเป็น ชวนเอากอดพ่อ พูดคุย นะฮะ จะได้มีมิตรภาพนะฮะโอเค เฮ้ยอังเคิล
Walla.
<laughs> อังเคิลผมมีความคิดอะไรดีๆครับมานี่เร็ว อังเคิลเร็วๆอังเคิล โอ้โห ไม่ได้ดั่งใจเลยอังเคิล นะฮะ อังเคิลเร็วๆอังเคิล เออนั่นแหละ กดถ่ายรูปแม่ง
Wow.
<laughs> ฮาวะ อังเคิลจะเข้าห้องน้ำ นะครับ
Gamma do?
เข้าใช้เลยอ่ะออกมาข้างนอกสิ ถึงตาแบ็กเมย์ขึ้นแล้วล่ะ โอ้โห ออกมาข้างนอกเลยไหม อังเคิลใช้ไป โอเค นะครับ เซ็งเลยสินะ <laughs> โอเค เราจะมาดูนิสัยของแต่ละคนนะ สามารถเมื่อไปเยี่ยมเพื่อนบ้านสามารถยืมเงินได้ <laughs> เราจะมาทดสอบกัน อยู่ไหมไม่อยู่ครับ เพื่อนบ้านเราแถวนี้ก็มีหลังนี้หลังเดียว นะ งั้นเอาเป็นวิกลจริต อืม อ่าฮะ ลานกีฬาอ่ารถรถจะมารับแล้วนะครับ โอเค อืม ไก่ไก่ไก่ก็กำลังเอ้า นั่งนั่งอยู่ที่ทำงานเหรอ อ๋อทำงานอยู่ นี่ก็นั่งนะครับโอเคเราจะดู ที่ทำงานคุณเอ็มแล้วก็จบคลิปนะฮะโอเค ขับรถไปเองได้ปะ เนี่ย เนี่ยใช้ ทำงาน เนี่ย อ่าฮะ อู้เนี่ยล็อก ออกกำลังเลย อ่าเหนื่อยล้ายิ่งกว่าจะออกกำลังกายอะไร เนี่ยโคตรเท่อะ อย่างแรงอะรถ ซื้อมาเก้าพันกว่ากูอวดชาวบ้านได้แล้ว <laughs> โอเค ออกกำลังกายที่ไหนวะเนี่ย โคตรไกลเลยนะครับเนี่ย โอเคครับ อืม สนามกีฬาอยู่ไหนนี่เหรอ อืมนะครับ โอเค นะให้ออกกำลังกายในโรงยิมไปครับ โอเค ส่งไก่ไก่เราก็ ก็ก็ก็กลับบ้านนะฮะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะฮะก็ให้ดูว่าแต่ละคนก็ได้เลือกทางสายอาชีพของตัวเองไปแล้วนะครับโอเค รถมันดิฟเท่สัตว์เมื่อกี้ นะ เวลารถนี่รถใครอ่ะ เดี๋ยวรถใคร มาทำ มาทำอะไรบ้านผมเนี่ย ไม่ใช่รถผมเอ้า อ๋อที่จะมารับคุณเอ็มไง คุณเอ็มไปทำงานก่อนแล้ว นะโอเค ครับ อืม นะฮะ โอเค ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับโอเค bye bye เดี๋ยว uncle uncle มานี่ก่อน มานี่มานี่ยืนนี่เลย มายืนนี่เลย uncle จบคลิปมันต้องเอาให้เท่ โอเค ถ่ายรูป ฮะ ยิ้มไปกล้องเลยเร็ว ยิ้มดิ กูสั่งให้มึงยิ้ม มึงเศร้ามากเลยเหรอมึงดูทีวี เย้ นี่ลูกชายผู้ดูทีวี นี่อ่ะ uncle นะฮะโอเค แหมรูปนี้ดูได้ปะ ไหนไหนเดินไปดูดิ <laughs> นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบเพียงเท่านี้ครับโอเคบ๊ายบายฮ่าฮ่างูงี้งูงี้